สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ7 เหรียญ7 เหรียญเป็นตัวที่บอกว่าอะไรที่เราพยายามเพียรพยายาม มันจะประสบความสำเร็จนะ แต่ต้องมาจากความพยายามและความอดทนนะคะบางครั้งสิ่งที่เราทำนะกว่าจะได้ดังใจใช้เวลานานโคตรโคตรนานเลย บางทีมันผ่านความล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะคะ แต่ยังบอกนะว่ายิ่งความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะ เพียงแต่ไม่ต้องใช้เวลาไง <laughs> นะก็พยายามใช่ไหม ที่สำคัญนั่นคือว่าคุณต้องรู้จักเติมไฟกับตัวเองนะ ต้องอย่ายอมแพ้ อุปสรรคค่อนข้างหนักพอสมควรนะ อุปสรรคเยอะนะคะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นตัวที่แบบฉุดรั้งตัวถ่วงอ่ะ ตัวถ่วงความเจริญอ่ะอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่เจริญไม่ก้าวหน้าไม่ไปไหนเนี่ยบางทีเราเองก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละนะความสำเร็จจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ คือดูเหมือนว่าชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะรู้ตัวเองพอสมควรนะคะ รู้ตัวเองว่าควรต้องทำอะไร รู้ตัวเองว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคยังไงนะคะรู้ทุกสิ่งรู้ทุกอย่าง เนี่ยคุณได้ไพ่ให้ High Priest ไงรู้ทุกเรื่องแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้คือการพิสูจน์ตัวเองมากกว่านะคะการพยายามที่แบบว่าการลองผิดลองถูกอ่ะ การทดลองทำนู่นนี่นั่นไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เดี๋ยวผลมันจะออกมาดีเองนะคะแน่นอนว่า มันต้องใช้เวลานะมันต้องใช้เวลาแล้วต้องไม่ท้อแท้บางคนนะแบบเจอประเภทแบบสายขัดอย่างที่บอกตัวถ่วงไงไอ้คำว่าถ่วงเนี่ยมันไม่อาจจะไม่เหมือนตัวเราก็ได้นะคำว่าถ่วงนี่คือบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากคำสบประมาทคนอื่นคำดูถูกคนอื่นนะไอ้พวกประเภทแบบคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจอะ ประเภทที่แบบว่าไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีอะนึกออกไหม <laughs> คุณจะเจอคนประเภทนี้นะคะ นอกจากจะไม่ช่วยแล้วช่วยคือช่วยจะช่วยบั่นทอนช่วยเหยียบ นะช่วยเหยียบย่ำซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอุปสรรคหนึ่งสำหรับชาวราศีกรกฎนะที่คุณต้อง ฟันฝ่ามันไปให้ได้นะ ประมาณว่า คือยิ่งเขาเหยียบย่ำเรายิ่งเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งทำให้เราแบบ มีไฟมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม <laughs> เอาดีๆ เนี่ยนะ คือบอกเลยเนี่ยยิ่งเหยียบย่ำยิ่งซ้ำเติมยิ่งเท่าไหร่ ไฟยิ่งลุกนะคะเพราะฉะนั้นก็ดีค่ะถือว่าเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองนะคะเพิ่มไฟให้กับตัวจุดไฟให้กับตัวเองนะคะเขาเลยเรารู้จักเอาคำสบประมาท นะคะคำติฉินนะคะคำนินทานะคะ พวกนี้แปลงมาเป็นเชื้อไฟให้กับตัวเองแล้วก็พยายามก้าวข้ามมันไปให้ได้ นะพวกนี้มันต้องใช้เวลานะ ตรงนี้ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎท่านใดก็ตามที่รู้สึกประสบปัญหากับชีวิตในช่วงนี้รู้สึกยาก รู้สึกมันไม่ไปไหน รู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามมันไม่ได้ดั่งใจ ให้คุณลองหา ลองคิด ลองหา ลองเรียนรู้นะคะ อย่าเพิ่งยอม อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องรู้จักศึกษาเพิ่มเติม อ่านหนังสือเยอะๆ ช่วยได้ นะคะ อ่านหนังสือ อ่านบทความ อะไรก็ได้นะคะ ที่แบบมันจะเสริมเพิ่มเติมในจุดที่เราขาด เพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่สมมติว่าสิ่งที่เราทำลงไปแล้วเนี่ยมันออกดอกออกผลไม่ตรงตามเป้าอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไป แล้วเราต้องหาจุดหาต้นตอมันให้เจอนะคะ ต้องหาให้เจอ แล้วไอ้วิธีการหาเจอมันก็มีหลายวิธีไง นอกจากจะใช้วิธีการคิดของตัวเองแล้วเนี่ย บางทีสิ่งที่เรารู้มันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะยังไม่กว้างพอก็ได้นะ เราอาจจะรู้แคบ เราอาจจะต้องแบบอาศัยการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย การปรึกษาคนอื่น การขอคำแนะนำคนอื่น การถามอย่างเงี้ย นะคะ การถามคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อย่าปากหนักค่ะ ถ้าเราอยากได้ความรู้ต้องรู้จักถาม เราต้องกล้า นะ แล้วที่สำคัญเวลาเขาพูดอะไรมาเราก็ต้องรู้จักคิด แล้วเขาพยายามประยุกต์ ให้มันเข้ากับตัวเรา ให้มันเข้ากับ product ของเรา ให้มันเข้ากับแนวทางของเรา คือคนเรามีสิทธิ์ที่จะลองผิดลองถูกได้ตลอดเวลาแหละ ถูกไหม trial and error ไง นึกออกปะ จนกว่ามันจะสำเร็จอะคุณ มันไม่มีใครแบบแหมทำปุ๊บแล้วได้เลยปั๊บ มันก็คงไม่ใช่ มันไม่มีสูตรสำเร็จขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีแบบเขาเรียกอะไร มีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน มีวิธีการที่แตกต่างกัน เนี่ยความสำเร็จมันรอเราอยู่นะ เรารู้แหละว่าเราสามารถทำให้สำเร็จได้ นั่นแปลว่าอะไร การที่คุณรู้แปลว่าคุณสามารถที่ทำให้มันสำเร็จได้ นั่นแปลว่าคุณรู้สาเหตุแล้วเนี่ย คิดมาดีแล้วเนี่ย สาเหตุคิดดีแล้ว ที่สำคัญก็คือใส่จินตนาการและความพยายามเนี่ย จินตนาการและความพยายาม นึกออกไหม ไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ยบ่อยเนี่ยแสดงว่าบางครั้งมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อน เรายังไม่มีประสบการณ์ไงนะคะ เราอาจจะลองผิดลองถูกลองทำสิ่งใหม่ๆอ่ะ การทำสิ่งใหม่ๆที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ ที่มันแตกต่างไปจากคนเดิมคนอื่นๆเนี่ย นั่นแปลว่าคุณต้องอาศัยจินตนาการเข้าไปด้วยนะ จินตนาการไปก่อน แล้วก็ลองดูซิว่า เอ้ย ถ้าฉันทำอย่างนี้มันจะได้ไหม ถ้าฉันทำอย่างนี้มันจะได้ เนี่ย นี่คือการใส่จินตนาการเข้าไปแล้ว เพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลไง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ลักษณะของไพ่ราศีกรกฎนี่คือการทดลองทำ การพยายามทำ การจินตนาการเนี่ย มันเป็นจุดที่ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะ แล้วคุณจะต้องเรียนรู้ จะต้องแบบกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา นะ ทำอยู่ตลอดเวลานะ มันมีโอกาสที่จะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยจะเห็นได้ว่าลักษณะไพ่จะเป็นในลักษณะการลองผิดลองถูก เหมือนกับคุณกำลังทำ product ชิ้นหนึ่งมา ก็ต้องมาลองตลาดก่อนว่ามันเป็นที่ต้องการตลาดไหม นึกออกไหม ถ้าตรงนี้ไม่โอเคก็ดู feedback ซิ ลองทำแบบสอบถามซิว่าเป็นยังไงลูกค้าโอเคไหมไม่โอเค มันจะเป็นลักษณะเนี้ย การทำงานของคุณก็เช่นเดียว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างบริษัทเนี้ย ในบริษัทเนี้ย คุณก็ต้องดูว่า โอเค วิธีการที่เราทำไปมันโอเคหรือเปล่า คนเพื่อนร่วมทีมเขาโอเคป่ะเขาเห็นด้วยกับวิธีการของเราหรือเปล่าวิธีการเรามันน่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มเป็นยังไงหรือว่าเราต้องกลับมาทำไอ้นี่ใหม่ไหมหรือเราจะหาวิธีการในการปรับปรุงการทำงานของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งการพยายามใส่ไอเดียการหาไอเดียใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะจะเห็นว่าเรื่องการทำงานจะเห็นว่าเราแบบเป็นจุดที่ชาวราศีกรกฎต้องมีความกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะต้องแบบ ใฝ่รู้มากกว่าเดิมขยันมากกว่าเดิมใส่จินตนาการให้มากกว่าเดิมจุดไฟให้กับตัวเองไงอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะอย่างเงี้ยมันถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ต้องไม่ย่อท้อนะคะคือมันไม่ง่ายอ่ะเป็นว่าถ้าคุณได้รับงานนะคุณมีงานหนึ่งที่มันรอคุณอยู่เนี่ยคือแบบ ไม่ง่ายเลยแล้วต้องใช้เวลา นะกว่ามันจะได้อ่ะ สำหรับใครที่กำลังคิดว่าเอ้ยฉันจะลองทำธุรกิจส่วนตัวมันจะโอเคไหมได้แต่เหนื่อย เนี่ย อุปสรรคเยอะมากสิ่งที่คุณกำลังที่จะทำนะคะเหนื่อยบอกเลยนะคะมันอาจจะเป็นจุดที่ว่ามันอาจจะมีคนอื่นทำอยู่แล้วก็ได้นะถ้าคุณกำลังจะทำในสิ่งที่คนอื่นชาวบ้านเขาทำอยู่แล้วเนี่ยโอเคแหละมันเหมือนกับเป็นการแย่งส่วนแบ่งในตลาดไงคุณอาจจะต้องแบบไฟให้มากขึ้น ต้องพยายามมากขึ้น นะคะต้องพยายามมากขึ้นต้องเรียนรู้นู่นนี่นั่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำธุรกิจส่วนตัวได้แต่เหนื่อย นะคะแล้วก็ต้องแบบกระตือรือร้นมากกว่าเดิมด้วย นะคะจะแบบอยู่เฉยๆไม่ได้นะแต่ถามว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมันก็มีนะความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้แต่เหนื่อยมากเนี่ยเห็นปะ เหนื่อยยากลำบากกายนะคำว่าเหนื่อยนะคุณต้องเข้าใจกันนะว่าไม่ได้แปลว่าบอกให้คุณท้อแท้ไม่ใช่นะแต่มันแปลว่าอุปสรรคเนี่ยมันมีขึ้นเพื่อให้เราไปฟันฝ่าเนี่ยจริงๆจะเห็นว่าลักษณะของไพ่คือจะเห็นว่าคุณค่อนข้างที่จะสนุกด้วยซ้ำนะสนุกกับการทำสนุกเพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไงโดยเฉพาะเด็กๆอ่ะจริงๆอยากจะสนับสนุนนะคะจริงๆมันไม่จำเป็นเฉพาะเด็กนะแต่หมายถึงว่าคนเรานะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกอยากจะทำ บางทีมันอาจจะเป็นการล่าความฝันก็ได้นะทำตามความฝันของตัวเองก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นคนแก่ๆก็ได้นะคนที่ประสบความสำเร็จชีวิตแล้วฉันอยากจะทำตามความฝันบ้าง ก็มีโอกาสทำได้เพราะนั้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎคือต่อให้คุณอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคุณอยากจะทำคุณมีความรู้สึกอยากจะทำตามความฝันของตัวเองซึ่งก็ไม่รู้นะฝันของคุณคืออะไรนะแต่ในช่วงนี้มันเหมือนกับมีอะไรมันเป็นแรงกระตุ้นอะที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงจุดที่สมมติว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างในชีวิตแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงบ้าง นึกออกไหมแบบบางคนอ่ะบางคนแบบเนี่ยอยากได้รถคันนี้รถในฝันเนี่ยโอ้โหทั้งชีวิตแม่ง ไม่เคยมีโอกาสได้จนในที่สุดแบบประสบความสำเร็จเอ้ยมีโอกาสที่แบบทำตามความก็ไปซื้อรถเนี่ยไอ้รุ่นที่เราอยากได้นี่คือการทำความฝันเนี่ยนึกออกไหมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเอาเป็นว่าอุปสรรคใดๆก็ตามสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มทำงานนู่นนี่นั่นแน่นอนว่าคุณยังต้องมีแบบเยอะแยะ ที่คุณจะต้องแบบผ่านมันไปให้ได้ตรงนี้นะคะงานหนักงานนู่นนี่นั่นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบบางคนอาจจะไปถึงว่าคนที่เป็นพ่อแม่ในช่วงนี้มีลูกนี้ก็ภาระ เยอะ นะคะ เยอะเรื่องการเรียนส่งเสริมเรื่องการเรียนของลูกๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เปิดเทอมทีนึงก็เหนื่อยเลยหน้าซีดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยแต่ว่า ก็รู้แหละมันเหมือนเป็นหน้าที่ที่เรารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่ใช่ไหมคะมันไม่ได้อะไรที่มันเซอร์ไพรส์มันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> รู้ใช่ไหมค่าเทอมเดี๋ยวมันต้องมาช่วงนี้มันต้องมีค่าเทอมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเป็นมีการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันแบบรอบด้านเวลาที่มันมีจะได้แบบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องลำบากให้มันมากนักบางทีแบบมันสำคัญนะเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยการดูแลพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะที่แบบคนที่เป็นพ่อแม่ละเลยไม่ได้นะเวลาที่มีลูกหลายๆคนอะ นึกออกไหมคะถ้าคุณมีลูกเยอะๆเนี่ยยิ่งต้องวางแผนให้มากขึ้น นะเวลาที่ลูกเรียนจบนั่นแหละเป็นจุดที่คุณมีความสุขที่สุดแล้ว <laughs> บางทีอาจจะรู้สึกโอ้ ไม่ต้องมีภาระแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็จะรู้สึกกันนะโอ้เดี๋ยวภาระมันก็หมดไปนะเมื่อแบบลูกๆของเราสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้เงี้ยไอเนี้ยมันก็จะเริ่มเบาลงใช่ไหมคะภาระเราก็จะน้อยเขาก็สามารถดูแลรับผิดชอบตัวเองได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกลึกๆที่แบบคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขารู้สึกนะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคือความลำบากที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำ นะคนที่เป็นพ่อแม่รู้ นะเด็กๆก็ รู้เอาไว้นะคะเวลาที่คุณโตแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเองนะคะรับผิดชอบตัวเองนะคะส่วนคุณจะดูแลพ่อหรือพ่อแม่คุณหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่แต่ละคนก็มีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะถ้าเราแบบรู้สึกกตัญญูกับพ่อแม่แล้วก็โอเคมาดูแลพ่อแม่กลับมาดูแลพ่อแม่ตัวเองเงี้ย นะก็เหมือนกับเป็นการ ใส่ใจอ่ะเขาเคยใส่ใจเรามาสมัยก่อนแล้วก็ตอบแทนนะ นึกออกปะตอบแทนคนที่ควรที่จะต้องตอบแทนบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้สาระนะ นะคะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ